ทีนี้จากเรื่องของงานเรื่องของรถไปดูเรื่องของผ้ากันบ้างเป็นผ้ามัดย้อมพัทลุงเห็นเขาบอกว่ามีการส่งขายไปต่างประเทศด้วยนะครับกลุ่มทำผ้ามัดย้อมซิลสกรีนและกลุ่มทำผ้าบาติกพัทลุงโกอินเตอร์ครับผลิตผ้าลายแปลกใหม่ส่งขายต่างประเทศสร้างรายได้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่ครับ นางนิสากรวิสิตสรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปยังกลุ่มทำผ้ามัดย้อมซิลสกรีนพื้นที่หมู่ 5 และบ้านสีภูบาติกหมู่ที่ 3 ตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงครับเพื่อเยี่ยมชมความก้าวหน้าของการดำเนินงานของทั้งสองกลุ่มหลังออกแบบลายลงผืนผ้าแปลกใหม่และทันยุคสมัยครับตรงกับความต้องการของลูกค้าจนดังโกอินเตอร์และมีการส่งขายทางออนไลน์ด้วยนะครับ นางตุลพรสุบรรณวงศ์กลุ่มทำผ้าขนังมัดย้อมกล่าวว่าผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมของกลุ่มมาจากสีธรรมชาตินะครับก็คือเปลือกไม้ใบไม้ดินโคลนและก็น้ำยางพาราหลังจากผ่านกระบวนการมัดย้อมจะนำมาล้างกับน้ำแร่ทำให้สีสันออกมาสดใสและก็ทนทานโดยผลงานชิ้นล่าสุดครับได้มีการออกแบบผ้าลายโนราภูสาสินพนมชัยมงคลสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคงของมรดกทางวัฒนธรรมลงสีหนักเบาสะท้อนความเป็นมาของสถานที่บ่อน้ำร้อนทานน้ำเย็นที่มากด้วยคุณค่าราคาจำหน่ายอยู่ที่ผืนละ 5,000 บาทครับ
ด้านนายธีรโรจน์สาระอาภรณ์เจ้าของบ้านสีภูบาติกทำผ้าบาติกนะครับก็กล่าวว่าสีภูบาติกได้มีการทำผ้าบาติกมาเกือบ 5 ปีแล้วโดยได้พัฒนามาจากสีธรรมชาติลวดลายมีความทันสมัยโดยเฉพาะลายล่าสุดที่ลงบนผืนผ้าจนได้รับการจดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยราคาสูงถึงผืนละ 25,000 บาท
ครับ
ซึ่งการลงพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะครับก็พบว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ได้มีการนำความรู้สมัยใหม่เข้ามาสร้างสีสันให้ลายผ้าได้อย่างสวยงามขณะที่ด้านสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้เข้ามาต่อยอดและก็สนับสนุนมีการเปิดช่องทางการจำหน่ายส่งขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย